ยาเทวตา สันติวิหารวาสินี ธูเป คะเร โพธิคาเร ตหิงตหิง ตาธัมมะ ทา เนนะ ภวันเต ปูชิตาโสตถิง กะ โรนเต ทะวิหารมัทธะเร เถราจะมัชฌา นะวกาจะ ภิกขโว สารามิกา ทานะปตี อุปาสกา คามาจะเทสา นิคัตมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตา ภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะ อันทะ สัมภวา สังเสทชาตาทะ อะทะโวปะปาติกา ไนยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะติจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะ โรนตุ สังขยัง ธาตุจิรัง สะตังธัมโม ธัมมัทธะ ราจะบุคคะลา สังโฆ โหตุสะมะโขวะ อัตถายะจะหิตายะ จะอัมเหรักขะตุ สัมธัมโม สัพเพปิธัมมะจาริโน วุฑฒิงสัมปาหุ เนยยามะธัมเม อริยัปปะเวทิเต ปะสันนาโหตุสัพเพปิปาณิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วัฏฐิภาวายะ สัตตานัง สมิทธัง เนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะ อัตตระชัง นิจจังรักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โส กัปปัตตาจะ นิสโสกา โหตุสัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภวนาภิ ระตาโหตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โหตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ โสตถิ โหตุ นิรันตะรัง โหตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ โสตถิ โหตุ นิรันตะรัง โหตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ โสตถิ โหตุ นิรันตะรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ